一闪一闪亮晶晶，满天都是小星星，挂在天上。
สวัสดีค่ะ hello นีห่าว ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบนะคะ คุณผู้ชมคะที่ตลาดน้ำมีพ่อค้ากับแม่ค้าพายเรือมาขายของค่ะ แล้วยังมีบ้านทรงไทยอีกด้วยค่ะ ตลาดน้ำแสดงถึงวิถีชีวิตแบบไทยๆค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษแบบไทยๆออกเสียงว่า floating market are part of Thai culture แต่ฝรั่งออกเสียงว่า floating markets are a part of Thai culture ดูปากณัชชานะคะ Floating markets are a part of Thai culture แสดงถึงภาษาจีนพูดว่าใต้เปี่ยว ดูปากณัชชานะคะใต้เปี่ยว วิถีชีวิตภาษาจีนพูดว่าเหวินฮว่าดูปากณัชชานะคะเหวินฮว่า พรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจ๊เจี๊ยน
满天都是小星星。